ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพามาชมการติดตั้งรั้วคาวบอยของทีมงานรั้วคาวบอยคูเมืองนะครับ นี่ครับ35ช่องครับ ใช้เวลาอยู่2วัน 2วัน 2วันครึ่งครับ ครับ กำลังพ่นสีเก็บพ่นสีฝั่งนี้ครับนี่เป็น อยู่ที่ อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นี่ครับเขาพนมรุ้ง นี่เป็นฟาร์มหนูครับ เป็นฟาร์มหนูนา ครับผม เสร็จจากนี้ก็จะไปที่ อำเภอนางรองนะครับ ที่บ้านหนองทอง ลิ่ม หนองทองลิ่มนี่ครับ นี่ครับ30กว่าช่อง ชมครับผม สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ มีทั้งรั้วคาวบอยรั้วคาวบอย แผ่นทึบแล้วก็แผ่นสำเร็จนะครับ รั้วตะข่ายรั้วลวดหนามนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ในเบอร์ 0967388236 นะครับผม ตอนนี้ก็มีคิวงานอยู่ 8-9 คิวงานนะครับผม ก็ เร่งให้อยู่นะครับผมเร่งให้ทุกคนครับ ครับผม สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ไปทางนางรองก็จะเป็นรั้วคาวบอย สามคานแบบแผ่นทึบนะครับผมแผ่นทึบข้างล่าง กำลังพ่นสีครับ วันนี้ก็เสร็จครับเสร็จวันนี้ เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวพ่นสีเสร็จส่งงานเสร็จก็ กลับบ้านได้เลย ก็นี้ก็จะ มีรั้วตะข่ายรั้วคาวบอยรั้ว รังสำเร็จนะครับผม สนใจติดต่อที่ ร้านเราก็ได้ครับผมร้านของผมอยู่ที่อำเภอคูเมืองครับผม ชื่อ ป้ายร้านชื่อร้าน รั้วบ้านผมรั้วบ้าน สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ติดตั้งรวดเร็วครับผม สนใจก็ติดต่อสอบถามในเบอร์ที่ ใน 0967388236 ครับ มีทั้งทางช่อง YouTube และเพจครับผมส่วนมาก ถ้าในช่อง YouTube ให้โทรเข้ามาถามเลยครับ หรือ ทิ้งเบอร์ไว้แล้วก็ ไป ค้นหากับ ไลน์ค้นหาคุยกันทางไลน์ก็ได้ครับผม ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ